ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับการรีวิวจี้เครื่องรางใหม่นะครับอาจจะมาช้าสักนิดนึงนะฮะก็มาแล้วนะครับผมก็อยู่กับจี้เครื่องรางซูเปอร์บอทจับใยแมงมุมนะครับผม skill ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมใช้ skill เคลื่อนย้ายทันทีนะครับมีโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเรียก ไปยังที่ตั้งของฉันนะครับผมแล้วก็ใน turn นี้ skill ของฝ่ายตรงข้ามจะไม่แสดงผลนะครับเช่น skill ป้ายสีนะครับ skill ยกเว้นค่าผ่านทางทุกอย่างนะครับผมจะไม่มีผลนะครับก็คือมาแต่ตัวเปล่าๆเลยนะอ่ามาแต่ตัวเปล่าๆปิ๊ปปี้เลยนะครับผมแล้วก็เมื่อไม่แสดงผลเนี่ยจะเติบโต สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคแล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกยังฉัดอ่าตัวเราเนี่ยมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรับบริจาคพื้นที่ที่แพงที่สุดของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมตัวเนี้ยเอาความคิดก่อนก็คือมันอาจจะค่อนข้างดีนะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับจริงๆเนี่ยน่าจะโดน nerf มาใช่ไหมรู้สึกว่าถ้าเป็นของเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยถ้าเกิดว่า skill มันไม่ออกนะครับมันจะเพิ่มไปเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเพิ่มทีละยี่สิบห้านะแต่ว่าอันนี้มันเพิ่มทีละสิบนะครับก็พอใช้ได้แหละนะฮะ ก็เดี๋ยวไปลองรีวิวดูแล้วกันนะครับผมว่าอ่าตัวจี้ตัวเนี้ยมันจะออกบ่อยสักแค่ไหนไปชมกันได้เลยครับผม โอเคครับตอนนี้ก็อยู่กับไอรินนะฮะก็เป็นตัวไก่ผมเองนะครับจะมาลอง test ดูว่าไอตัว สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะออกบ่อยสักแค่ไหนนะครับแล้วก็ไอตัวขโมยเมืองนะครับผมรับบริจาคเนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะออกบ่อยไหมนะฮะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับเพราะยังไงตก สองถึงสาม รอบเนี่ยมันต้องออกหนึ่งครั้งอยู่แล้วนะครับแต่ว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไงเออที่ว่าเรียกฝ่ายตรงข้ามมานะครับมันจะออกบ่อยไหมเราต้องมาลอง test กันดูนะฮะ ฮึบ อันนี้ไม่ออกนะฮะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกย้ายกลายเป็น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม ฮึบ อ๋ออันนี้ออกนะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมใส่เป็นหมวกป้องกันมานะครับก็คือมันป้องกันย้ายได้นะฮะ เฮ้ยออกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ออกว่าเฮ้ยแต่ว่ามันไม่ได้หยุดนะฮะมันไม่ได้หยุดย้ายนะครับผม ก็คือถ้าเกิดว่า ฝ่ายตรงข้ามยังติดเบิ้ลอยู่นะฮะก็ยังเรียกได้อยู่นะฮะ ก็ยังทอยต่อได้นะครับมันไม่ได้พอเรียกมาแล้วมันจะหยุดทอยนะครับผม ฮึบ อ่าอันนี้หมวกป้องกันผมออกนะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ออกติดกันสองรอบนะฮะ โอเคตอนนี้กลายเป็น สี่สิบสาม แล้วนะฮะ เอาละผมจะเลือกเป็น ตัวนี้นะฮะ โอ้โห ถอยไปตกเมืองเขาแต่วันเลยเว้ย โอ้โห ตายแล้ว ผมใส่ ผมใส่ตัวนี้มานะ ผมใส่ ผมใส่แปนสปริงมาแต่มันไม่ช่วยเลยฮะ ฮึบ คือจะมาลอง test ดูนะครับว่า skill มันจะออกบ่อยสักแค่ไหนนะฮะ ฮึบ ตอนนี้กลายเป็น ห้าสิบห้า แล้วนะฮะ อืม ออกแล้วนะครับผมฮะ ก็ออกที่ ห้าสิบห้า นะครับ มันก็ถามว่าเปอร์เซ็นต์มันเยอะไหม มันก็ มันก็ มันก็ไม่ค่อยเยอะนะ สามสิบสาม ใช่ไหม อ่า สำหรับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ ข้อเสียของมันคือถ้าเกิดว่าเราไม่มีเมืองเนี่ย มันก็สู้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราใส่ราชา อ่า โดนราชาบริจาคเนี่ย เราก็ยัง อ่า ผมว่ามันน่าจะโอเคกว่าไหม ถ้าเราใส่โดนราชาก๊อปปี้เนี่ย ผมว่าน่าจะ น่าจะโอเคนะฮะ ฮึบ อืม เห็นไหม ถ้าเกิดเราใส่ อ่า ใส่โดนราชาก๊อปปี้เนี่ย มันมีโอกาสที่เวลาฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสร้างแลนด์มาร์กนะครับ มันก็จะมีโอกาสที่จะ อ่า สร้างแลนด์มาร์กตามนะครับ มันจะเป็นการ weak ได้นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปใส่โดนตัว skill ที่ไม่มี skill ย้ายเนี่ย ก็เล่นค่อนข้างยากนะฮะ โอเค มา อันนี้ผมเอามาเล่นกับตัวเองสักรอบนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลองไปใช้งานจริงใน map นะฮะ ฮึบ อืม เนี่ย ถ้าเกิดว่าสู้จริงๆอ่ะ มันก็ มันก็ มันก็แพ้สาย weak นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่โดนราชาก๊อปปี้เนี่ย มันอย่างที่บอกครับ มันก็ ยัง ยังสร้างแลนด์มาร์กตามได้ไง เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีโดนราชาก๊อปปี้อยู่แล้วก็ไม่ต้องหาก็ได้นะ แต่ว่ามีไว้มันก็ไม่เสียหลายไง มีไว้มันก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่บุบสลายอะไรนะครับผม เนี่ย ที่จบวิกได้ง่ายๆเลยเห็นไหม ไปไหนดี ไปไหนดี สิบสองไป อืม นี่ไง อ้าว ถอยไปตกเมืองตัวเอง ตายแล้ว คืออย่างที่บอกครับ ถ้าถามว่าดีไหม มัน มัน มันก็ไม่ค่อยดีหรอกฮะ อ่ะ อันนี้ติดกับดักนะฮะ คือโดยส่วนตัวเนี่ยถ้าให้ผมเลือกนะครับ เลือกใส่สองอย่างระหว่างตัว อ่าตัวจี้บอทใยแมงมุมเนี่ยกับโดราชาบริจาคกับอ่าโดนก๊อปปี้ราชาบริจาคเนี่ยผมเลือกใส่เป็นอ่าโดนดีกว่านะฮะเพราะว่า มันยังมันมันสามารถที่จะพลิกแพลงได้นะฮะหรือว่าเป็นการกันวิกฝ่ายตรงข้ามได้เพราะถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามใส่หมวกป้องกันมาเนี่ยเราก็จะฆ่าฝ่ายตรงข้ามค่อนข้างยากนะครับมาเดี๋ยวมาลองเล่นดูสักตาหนึ่งแล้วกันนะฮะ เราไม่รู้ว่ามันจะมีการย้ายไหมแต่ อ่าก็คือมันยังมันยังสามารถขโมยเมืองได้นะครับ บริจาคเมืองนี่โอกาสถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่ว่าเราจะได้อ่าเมืองของฝ่ายตรงข้ามเวลาฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมาตกยังยังตัวเรานะฮะ อ่าเดวิลซินอ่าตัวนี้สายย้ายนะครับใช้ได้นะฮะ โอ้โห แต่สายย้ายแต่เขามีหมวกป้องกันนะฮะ โอ้โห เดี๋ยววิลซินนี่จะเป็นสายย้ายอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเหยียบยังเมืองของตัวเองเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะย้ายอ่าย้ายไปไหนก็ได้นะฮะย้ายไปไหนก็ได้ภายในแถวนะฮะ เอาละ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จะออกไหมออก ฮึบ skill เตะ โอ้โหเตะไม่ออกนะฮะ เตะไม่ออกก็โดนดักจับไปตามระเบียบนะฮะ ฮึบ อ้าว skill ย้ายออกฮะ ขอไปเอาตัวบังคับย้ายออกก่อนนะ อ่าเอาละ อืม เล็งสิบนะครับผมตอนนี้ กลับไปยังเมืองของฉันเลยฮึบ อืมโดนไหมฮะ ดูที่ว่าเขาจะสู้ไหมนะครับผม ก็ไม่มีเลยนะ ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรจากจากตัวโดรนนี้เลยนะฮะได้จากใยแมงมุมนี่เลยนะฮะ เออ มันไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย มาเดี๋ยวไปลองอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับผม คืออย่างที่บอกอ่ะมัน คือถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็น อ่า โดนราชาก๊อปปี้ โดนก๊อปปี้ราชาบริจาค ผมเรียกชื่อยากนะ เรียกสลับไปสลับมาก็จะเป็น โดนก๊อปปี้ราชาบริจาคนะครับผม ถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์กเนี่ย เรายังสร้างแลนด์มาร์กตามได้ แต่ถ้าเกิดว่า เราใส่เป็น บอทใยแมงมุมเนี่ย มันคือมันมันมันเอาไปเล่นใช้งานจริงเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ในมันก็ใช้งานกรณีที่เราเจอแบบว่าพวกสายย้ายนะครับผม อย่างเช่นป่าบียองลังนะครับผม หรือไม่ก็เอาไว้กันไอรินก็ได้นะ อ่า เอาละ อันนี้ก็เจอกับตัวเจ้าหญิงนะครับผม มี skill อ๋อ ก็มี skill ย้ายอยู่นะฮะ ใช้ได้อยู่นะครับ มี skill ย้ายอยู่ แล้วอันนี้ก็คือเขาจะไม่มี skill รอบนะครับ ไม่มี skill เร่งรอบ เพราะฉะนั้นผมจะเลือกเป็นสร้างแลนด์มาร์คตามนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นกับตัว queen เนี่ย แล้วเราเจอในกรณีตัวละครประมาณเนี้ย เราสามารถเลือกเลือกเป็นอย่างอื่นได้นะฮะ เอา ตอนนี้เป็น สี่สิบ ใช่ไหมอ่ะ อันนี้ก็จะเลือกเป็นสร้างแลนด์มาร์คตามนะครับ ผมจะเลือกเป็นอันนี้นะ ฮึบ รอดูกันซิว่าเขาจะ อ่า ตัว skill ย้ายเนี่ยเขาจะออกสักเท่าไหร่นะฮะ เอ่อ กับดักผมเลือกไปที่เมืองเขาละกันนะฮะ ขู่ไว้ก่อนนะ ยังทำอะไรไม่ได้หรอกแต่ขู่ไว้ก่อน ออกไหม เอาเรียกมานะครับผม แต่ว่าเสียดายฝ่ายตรงข้ามไม่มีเมืองนะฮะ แล้วก็เขาไม่สามารถซื้อต่อด้วยเห็นไหม เออ เขาซื้อต่อเมืองเราไม่ได้นะฮะ ฮึบ เอ่อ เก้า นะฮะ เลี้ยงเก้าไป เตะไม่ออก โอ้โห skill ไม่ออกเลยฮะ โอ้โห แต่ผมโดนเขาเตะว่ะ <laughs> skill เปอร์เซ็นต์น้อยแต่โดนก่อนว่ะ อ่า ตอนนี้สร้างแลนด์มาร์คตามแล้วนะครับ คือข้อดีของ อ้าว โดนเนี่ยฮะ ข้อดีของตัวนี้นะครับผม มัน คือมันสามารถมี skill สร้าง land ได้นะฮะ คือไอตัวเลือกที่สามนะครับผม อ่า เฮ้ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ออกนะฮะ มันก็ออกอยู่ ไม่ใช่ว่ามันไม่ออกนะครับผมมันก็พอใช้ได้นะครับ แต่ว่าคืออย่างที่บอกว่ามันมันมันก็หลายอย่างนะ มันก็หลายอย่าง แต่ถ้าเกิดว่าเราจับพลัดจับผลูนะครับผมมาเจอตัวที่เขาไม่มี skill อ่าเขาไม่มีจี้รอบนะครับ หรือว่า skill รอบนะฮะ skill เร่งรอบเนี่ย ก็ใช้ได้อยู่นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นตัวควีนอลิซาเบธหรือว่าเป็นเจ้าหญิงอลิซาเบธอ่าควีนอลิซาเบลดิเออควีนอลิซาเบลหรือว่าเจ้าหญิงอลิซาเบลเนี่ย ก็มีตัว skill สร้าง landmark ตามอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นตัวสร้างสร้าง landmark ตามเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้โดรนก๊อปปี้ราชาบริจาคใช่ไหมเราก็เปลี่ยนมาใส่ตัวนี้แทนก็ได้เหมือนกันนะครับผมเอาไว้ฆ่าเนาะ เออโอเค ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากช่องเทพเกมอวยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจจะซื้อขาย ไอ ดี ก็ติดต่อแนงเข้ามาได้เลยนะฮะ โอเคก็ ไม่มีอะไรครับ คลิปนี้มาโชว์เพชรสวยนะฮะ เก้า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 ศูนย์ นะครับ แหมถ้ามีเก้าอีกตัวนี้ สวยงามนะครับ โอเค ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม จุ๊บจุ๊บรักทุกคนนะครับ บ๊ายบายจ้า